หากคุณกำลังหารถครอบครัวหรือว่ารถ SUV ไว้ใช้ในครอบครัวนะครับผมนะ ถ้าบอกว่าใครคัน Fortuner ปาเจโร่พวกเนี้ยมันจุคนไม่พอนะ คนครอบครัวเยอะไม่ใช่ปัญหาครับ ผมขอแนะนำกับคันนี้เลย Toyota Ventury ครับผมนะขนกันไปได้ทั้งครอบครัวแถมที่สำคัญภาษีปีละ 1,900 เท่านั้นเองเนาะและออปชั่นล้ำๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น keyless ที่ประตูนะครับผมหรือประตูไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผมและแค่นั้นยังไม่พอนะครับถ้าคุณมีอากงอาม่านะครับผมสามารถนั่งเบาะคู่หน้าได้เลยนะเป็นเบาะนวดครับผมนะเวลาเดินทางไกลเดินอะไรเงี้ยมันมีเบาะนวดไปในตัวช่วยให้ท่านนั่งสบายขึ้นน้ำผ่อนคลายไม่ตึงเครียดและที่สำคัญไปกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะเพราะว่าเป็น 11 ที่นั่งพงกระดุมรอบคันนะเดินทางไกลจะเบื่อไหมหรอไม่เบื่อแน่นอนนะครับผมเพราะว่านี่มีทีวีมาให้พร้อมเลยนะครับผมและไม่ต้องกลัวร้อนด้วยเพราะแอร์ทุกที่นั่งและสภาพคันนี้ดีมากครับผมในมาดูข้างหน้ากันเลยนี่อันนี้เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Ventury เนาะเบาะทุกอย่างใหม่ๆนะครับผมใครได้ไปคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับผมนะกับ Toyota Ventury ตัว V หรือตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับผมค่าตัวอยู่ที่ 699,000 บาท เอาไปเถอะครับยังไงก็คุ้มนะเพราะว่าราคาเนี้ยถ้าเทียบกับพวก SUV ทั่วไปแล้วอ่ะมันอาจจะสูสีกันแต่ผมเชื่อว่าคันนี้ตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าได้มากกว่าแน่นอนเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องการของขนคนในครอบครัวใช่ไหมภาษีนะครับผมยอดผ่อนผมมองว่าคุ้มแน่นอนหรือว่าใครต้องการดูคันจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับผมสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะตอบไปทุกคำถามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ